สวัสดีค่ะ อยู่กับหนูขวัญอีกแล้วนะคะ ในช่องหนูขวัญรถกระบะมือสองคัดเกรด A นะคะ วันนี้นะคะ หนูขวัญอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ เป็นกระบะแคปนะคะ สภาพสวยๆเหมือนป้ายแดงเลยนะคะคันนี้นะคะ ติดแคลรี่บอยมาให้แล้วนะคะคันนี้ไม่เสียเงินเพิ่มนะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าไปฟรีๆเลย คันนี้นะคะเป็นโตโยไม่ใช่โตโยต้า <laughs> เป็นอีซูซุนะคะ 1.9Z Prestige นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เป็นรถปี 2019 นะคะ คันนี้ราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ แถมเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ คันนี้ ใครสนใจนะคะ รีบจับรีบจองได้เลยนะ นี่เลยค่ะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ มาค่ะ งั้นเรามาชมในส่วนของตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลอดลูกแก้วแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ กระทบกับแสงสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ นี่มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะส่องสว่างเวลากลางวัน ได้ไฟสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ไฟไม่มีเหลืองเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ นี่เลยค่ะ ได้เป็นกระจังหน้าหนา2ชั้นแบบนี้เลยนะคะ เขี้ยวคมๆแบบนี้เลยค่ะ ใสๆกิ๊กๆอยู่เลยนะคะ นี่สะท้อนกับแสงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีแม้แต่กระทั่งรอยขีดข่วนเลยนะคะ คันนี้นะคะไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองติดตั้งเพิ่มเลยค่ะ ซื้อคันนี้คันเดียวจบเลย มาค่ะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพล้อนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยเบียดรอยชนเลยนะ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ สภาพยางนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของบันไดนะคะ ลูกค้านี่เลย บันไดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ ไม่มีแม้แต่กระทั่งรอยขีดข่วนเลยค่ะลูกค้า สภาพสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้า สีสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้ยังไม่เก็บสีให้เลยนะ ไม่มีแม้แต่กระทั่งรอยขีดข่วนเลย อักษรโลโก้อะไรอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะ ลูกค้า กระจกมองข้างคันนี้นะคะ นี่เลยได้เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนี่เลย คันนี้นะคะ กระจกนี้เลยค่ะ และเป็นกระจกแท้เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ นี่ คันนี้นะคะมีระบบ Smart Keyless ให้ด้วยนะคะ นี่เลย เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไขกุญแจให้เมื่อยมือแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้นี่เลยค่ะภายในนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ นี่สวยมากๆเลยนะคะคันนี้ราคาไม่แพงเลยนะ ราคาเพียง 499 เท่านั้นเองลูกค้า 499,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่เยอะเลย ไม่แพงเลย คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ เป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้หายากมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่น rare เลยนะ นี่เลยค่ะ คันนี้ออปชั่นครบจัดเต็มมากเลยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกได้หมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวขวัญจะสตาร์ทให้ดูนะ แป๊บนึง มาค่ะ นี่เลยนะคะ คันนี้เป็นระบบ push start เรียบร้อยแล้ว เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มสตาร์ท นี่ เครื่องไม่ดังเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะปิดประตูก่อน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ดังเลยนะคะ ลูกค้าในห้องเครื่อง เอี่ยมๆแบบนี้เลย เลขไมล์คันนี้นะคะนี่เลย เพียงเท่าไหร่เอง 142,000 กว่ากิโลเท่านั้น เลขไมล์ไม่เยอะเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้คุ้มจริงๆนะคะ ในส่วนของแผงคอนโซลหน้ารถนะคะ ลูกค้านี่เลย แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ไม่มีรอยขนแมวเลยนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ คันนี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ พลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะลูกค้า เจ้าของเก่าคันนี้นะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะคันนี้ นี่สภาพสวยๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยนะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ พวงมาลัยไม่มีช้ำเลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของแผงคอนโซลกลางรถนะ ลูกค้านี่เลย ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แอร์คันนี้นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ลูกค้านี่เลย เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ขับง่ายขับสบายเลยค่ะ ผู้หญิงก็ขับได้นะ นี่ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลเข้มสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เรียบหรูดูแพงมากเลยนะคะ แต่คันนี้ราคาไม่แรงเลยนะ สภาพนะคะ ลูกค้าสวยเหมือนป้ายแดงเลยนะ นี่ค่ะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีชำรุดเลยนะคะ นี่สภาพสวยๆไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ เบาะด้านนี้นะ นี่เลยไม่มีช้ำไม่มีชำรุดฉีกขาดแน่นอนนะคะ ลูกค้าซื้อรถกับขวัญนะคะ รับรองได้เลยขวัญคัดมาแต่รถคุณภาพคัดเกรด A แน่นอนค่ะ เหมือนชื่อช่องเลย นี่ สภาพสวยๆค่ะ ลูกค้าเดิมๆทั้งคันนะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะสวยจริงๆนะคะ ลูกค้า ดีไซน์สวยงามค่ะ สวยมากๆเลย ขวัญชอบมากๆเลยนะคะคันนี้มาค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ cab กันบ้างนะคะ ที่นั่งด้านหลังนะนี่ค่ะเขาเป็น cab open แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเปิดได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกเลย นี่คันนี้มีเบาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เบาะก็ตามสภาพการใช้งานเนาะลูกค้ารถมือสองนะต้องมีการใช้งานอยู่แล้วเนาะสภาพสวยๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ ไม่มีรอยแค่ไม่มีรอยขาดนะลูกค้านี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพรมมีมาให้ครบนะ4ผืน นี่เลยค่ะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ลูกค้านี่เลย หัวน็อตนะคะ นี่ไม่มีรอยแกะรอยงัดแงะเลยนะคะ หัวน็อตซิงๆเลย สภาพนี้นะคะ สวยจริงๆเลยนะ นี่ค่ะ หัวน็อตไม่เคยงัดไม่มีแงะนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะดูรถจริงนะคะ มาดูได้เลยนะ ที่สนุกค่ะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ตรงถนนร่มเกล้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะลูกค้าเป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้นะคะ รับรองนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรีบจับรีบจองกันเลยนะ มาดูในส่วนของตัวท้ายรถกันบ้างนะคะ ท้ายรถนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ตัวโลโก้อะไรอยู่หมด อยู่หมด <laughs> อยู่หมดทุกตัวอักษรเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ เนอะๆนิดนึงเนาะ <laughs> นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆใหม่ๆอยู่เลยนะ นี่ค่ะ Z Prestige นี่เครื่องคันนี้นะคะสวยจริงๆนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ นี่ บันไดนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สนิมไม่มี สภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะคันนี้นะคะ แถมแคลรี่บอยมาให้ด้วยนะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า มาค่ะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้าใหม่นะ ยังไม่ทำความสะอาดเลยนะ นี่เลยค่ะ ก่อนลูกค้าออกไปนะ ทางร้านนะคะมีสปารถให้แน่นอนนะคะ ได้รถสวยๆเอี่ยมๆสะอาดๆไปใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะลูกค้าว่าจะได้รถสภาพนี้ไป ทางร้านเราสปารถให้อย่างแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่ คันนี้นะคะลูกค้า สวยมากเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลย นี่เลยค่ะ มาดูในส่วนของข้อมูลรถกันบ้างนะคะ นี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหายากนะ นี่ค่ะ เครื่องคู่มืออยู่ครบนะคะ ลูกค้านี่เลย สภาพสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ นี่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยนะคะ มาค่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะนี่เลยค่ะเป็นเครื่องแท้เดิมโรงงานนะคะได้เป็นเครื่อง DDI เลยนะคันนี้นะคะเครื่อง 1,900 นะคะลูกค้านี่เลย นี่เลยค่ะสภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้เป็น4สูบนะคะลูกค้า150แรงม้าเลยนะนี่ค่ะเครื่องนะคะลูกค้าไม่มีดัดแปลงแน่นอนนะคะซื้อรถกับหนูขวัญนะคะรับประกันได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะซื้อไปนะเจอดัดแปลงทางร้านเรารับซื้อคืนเลยนะคะนี่ สภาพรถนะคะแห้งๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จุดแต้มสีอะไรตรงหมดทุกจุดนะคะลูกค้านี่เลย สภาพสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจอยากจะดูรถจริงนะคะดูได้เลยนะคะที่สนุกคาร์นะคะตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะตรงกับถนนร่มเกล้าเลยนะคะ คันนี้นะคะหัวน็อตนะคะลูกค้านี่เลยค่ะ หัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะคะคันนี้ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะแผ่นซับความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ นี่ค่ะสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบหมดนะคะลูกค้านี่ เม็ดอาร์คนะคะลูกค้านี่เลยค่ะดูได้หมดเลยนะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอน นี่ค่ะ หัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ นี่ค่ะมาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะคะโครงสร้างนะคะลูกค้านี่เลยค่ะโครงไม่มีคดไม่มีงอนะคะลูกค้า นี่เลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะออกมาจากโรงงานแบบไหนนะคะสภาพก็ยังอยู่ในแบบนั้นอยู่เลยนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้านี่เลยเป็น Isuzu Dmax นะคะ 1.9Z Prestige นะคะเป็นรถปี 2019 นะคะคันนี้ราคานะคะเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเป็นกระบะแคปนะคะเกียร์ออโต้ เป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้เลยนะคะลูกค้านี่เลยคันนี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยนะคะว่าหายากมากๆแล้วนะเป็นสำหรับกระบะแคปเกียร์ออโต้นะลูกค้าคันนี้นะคะหากลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ รีบจับรีบจองกันเลยนะคะติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0636731714 ได้เลยนะคะหรือจะ add Line มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ